เดือดเดือดเดือดหน่อย
ออกเลยออกออก
นี่ไง
เฮ้ย
จุ๊บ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 
ออกเลยออก
โอ้พี่เบียร์ยืนนิ่งเลยครับ โอ้ย โอ้ย เอาละครับ พี่เบียร์มีเรื่องครับ
ออกออก
โอ้ย
ลองศอกลองศอก
โอ้ยหนึ่งทีก๊อปปี้นะครับเกมนี้ปกติก๊อปปี้เป็นมวยบู๊นะครับงานนี้มาเล่นเชิงครับผม
ออกออก
ไม่มีผลอะไรอยู่แล้ว
ออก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  ออกมา ไป
เอาเว้ย มวยเชิงนะครับ มวยบู๊
อย่าก้มอย่าก้มหยุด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  ไป
คนละลำแล้วคนละลำแล้ว
เอาเลยพี่เอาดิออกออกออก
ได้อย่างเดียวได้เลย
เอาละครับผมพี่เบียร์ใช้ความกดดันก๊อปปี้นะครับ จากที่ก๊อปปี้เป็นมวยบู๊มาตลอดนะครับผมบังคับให้ก๊อปปี้ต้องบู๊นะ
อย่ารับเยอะ
อย่าไปยืนแรกอย่าไปยืนแรก
เยอะ
งานนี้ก๊อปปี้ไม่ยอมครับรู้ว่าตัวเอง ไปไม่ค่อยแบบ ครับแรกครับก๊อปปี้ชวนทะเลาะนะครับผมพี่เบียร์ก็ตอบสนองให้อย่างดีนะครับ มดแดงวีหนึ่งประทับใจช็อปเปอร์ เอาแล้วครับ
เอาให้หมดครับ
เริ่มหายใจแรงครับเริ่มหายใจแรง
เอาอาวุธออก
ฝั่งพี่เบียร์เริ่มหายใจแรงครับ
เอาได้ความหนุ่มหมด
โอ้โห โอ้ยเล่ เอาเรื่องอยู่ครับ โอ้ย เอาไม่มีคุยกันไม่มีคุยกันผมอยากดูมวย โอ้ย เอานะครับผม
อย่าหนีน้อง
เฮ้ย
เอาดีๆเอาดี
ติดตลกเหรอติดตลกเหรอ เฮ้ยพี่ชวนทะเลาะ พี่เบียร์ก็ชวนทะเลาะ
สิบวิสิบวิสิบวิ
เอา เก้า
แปด เจ็ด
หก
หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เดี๋ยวหน่อยเลย โอ้ ไอ้มดแดงกับตัวกิกกี้ครับผมเมื่อกี้ ใครไปสักลาย